เมื่อหัวใจเริ่มสงบ เสียงของความกลัวจะค่อยๆเบาลง และเสียงของศรัทธาจะเริ่มดังขึ้นจากข้างใน ฉันเรียนรู้ว่า บางเรื่องไม่ต้องรีบไขว่คว้า ไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดในวันนี้ เพราะทุกสิ่งมีเวลาที่เหมาะสมของมันเอง ฉันหลับตาเพื่อกลับเข้ามาพบพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พลังแห่งการวางใจ เมื่อใจฉันวาง พลังชีวิตทั้งหมดเริ่มกลับมาไหลลื่น สิ่งที่เคยรู้สึกว่าหนัก เริ่มเบา สิ่งที่เคยดูยาก เริ่มคลี่คลายอย่างนุ่มนวล ฉันไม่ต้องผลักดันอะไรอีกต่อไป เพราะฉันรู้ว่าเรื่องยากคือหน้าที่ของจักรวาล ส่วนหน้าที่ของฉันคือ สงบใจและเชื่อ ฉันขอบคุณทุกเหตุการณ์ ขอบคุณทุกสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ เพราะในความนิ่งนี้เอง พลังศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานเพื่อฉันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด